สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้4ถ้วยนะคะ เขาเป็น 8 เหรียญนะคะ ขึ้นมากลับหัวนะคะ วันนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ต่างคนต่างอาจจะมีอะไรต้องคิดต้องทำนะคะ เหนื่อยล้าทั้งคู่ เมย์มองว่าคุณเนี่ยเหมือนกับคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ หรือว่าใช้สมองเยอะในช่วงนี้ก็เลยเหนื่อยๆ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ได้ให้ความสำคัญเลย ไม่ได้โฟกัสเลยนะคะ ส่วนคู่ของคุณหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยเป็น 8 เหรียญนะคะ ขึ้นมากลับหัวเหมือนกัน เมย์มองว่าในเรื่องของการเอาอกเอาใจคุณหรือว่าการที่จะ offer อะไรใหม่ๆ เข้ามาในช่วงนี้เขาก็ยังไม่มีเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะวันนี้เพราะว่าน่าจะต้องไปทุ่มเทเวลาให้กับการงานนะคะ การเรียน การเงิน การค้าอะไรแบบนี้นะคะ คือต่างคนต่างไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องปล่อยวางนะ ถ้ามันมีอะไรเข้ามาสะกิดใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยปล่อยไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ว่างทั้งคู่อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวรอดูพลังงานต่อๆไปแล้วกันนะคะ ว่าจะดีขึ้นไหมนะ อย่างไรก็ตามมีพลังงาน yes นะคะ ก็คือสมหวังได้ลงเอยอยู่แล้วนะ ยังไม่ได้มีพลังงานด้านลบที่จะทำให้ต้องเลิกลากันนะคะ ดังนั้นก็มองความสัมพันธ์ในแง่บวกไว้ก่อนนะ